สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมพี่เซฟนะครับ วันนี้ก็เหลืออันสุดท้ายนะครับที่ยังไม่ได้ทำก็คือสงครามชิงปราสาทนะครับ เป็นปราสาท ยากของเดลโลนะครับ เรียกว่าปราสาทแห่งความตายนะครับ ตอนนี้กิวทำเป็น S แล้วนะ ก็ไม่รู้จะตีไปทำไมนะครับ แต่พอดี นี่นะครับได้น้อง บิ๊กนะครับ ให้ยืมเพเรเนียบุกสิบนะ พี่เลยใช้สูตรใหม่เลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ไม่ใช้ อาชูร่านะครับ แต่ว่าวันนี้เลือกใช้ซีกและเดลโลนะ ดูนะครับ เพราะว่าสูตรนี้จะใช้ได้เมื่อมีเฮเลเนียที่ ถึกแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ โอเค ต่อไป skill ผู้เล่นนะครับ ก็ทุกอย่างใช้ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ลองแบบใหม่นะครับ อีกแล้วนะครับ อีกแล้วเหรอครับพี่นะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ ครับก็เริ่มด้วยนะครับ เรียก เฮเลเนียออกมานะครับ buff เลย แค่นี้ก็สบายใจได้แล้วครับ เนื่องจากเราไม่มีอาชูร่านะครับ ก็ ในการเซตของนะครับ เอ่อเดลโลนและซีนะครับ ควรจะมีจุดอ่อนอย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะ อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งชิ้นนะ เพราะว่าเรามีจูฟี่นะครับที่บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ ก็จะรวมเป็นประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปนะครับทำให้โอกาสในการตีเป้าโดยที่ไม่ต้องใช้ skill คุกคาม ทำให้มีโอกาสตีสูงมากนะครับ เรียกว่าสูงมากๆเลยนะ สำหรับยูอีนะครับ ก็เอามากันใบ้ทั่วไปนะครับ ตาม วันของวันนี้เนาะเพราะว่านี้เดลโลนะครับ แจกใบ้นะ แล้วก็จัดยูอีเลยนะครับ แถมยูอีเป็นตัวฮิวด้วยนะครับ ก็ดีสองต่อนะครับ นี่ถึกแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ถึกจริงครับถึกจริงดูดูแล้วครับถือว่าของของดีทีเดียวเลย เดลโลยังซัดไอ้นี่ไม่ตายเลยวะ ที่เรียกเดลโลนกับซีฟนะครับ เพราะว่าเอามา boost damage แบบหนักๆเลยนะตอนนี้นะ แต่เสียดายนะ ไม่มีรถเกาะนะครับ มีอีกตัวที่น่าสนใจคือลีโอนะ แปลกไหมลีโอนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับลีโอนะไอตัวที่มันกัดเบสนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีจุดอ่อนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีคุกคามนะ ของใหม่อีกแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีคุกคามเอ้ยเดี๋ยวนะ skill หลุดหรือเปล่า สักครู่นะครับ ทำไมโดนตีครับซี โอ้โหซีผมเกือบร่วงนะครับ โอเค น่าจะโอเคแล้วครับน่าจะนะ แต่ยูอีผมฮิวไม่แรงนะครับเพราะว่าของไม่ได้บวกอะไรเลยนะ มีของใส่อย่างเดียวนะครับ พอไม่มีหลีชิงลด damage เนาะเจ็บเลยนะ เดี๋ยวนะครับขอขอฮิวเฮเลเนียแป๊บหนึ่งนะ กลัวโดนทับนั่นไงจะพึ่งตาย เอ้ยขอบคุณครับน้องบิ๊กโอ้โห ถ้าตายนี้คลิปจบเลยนะ <laughs> ถึงจะมีชุบชีวิตของยูอีนะครับก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรนะ โอ้โห ขอฮิวก่อนได้ไหม เราจะอยู่กันนานๆนะครับ อืมฮิวไม่ขึ้นไว้ พอได้ครับพอได้ ไปยัง อืมแต่เป็นซีกนี้เฮเลเนียรีเลือดไม่ค่อยขึ้นเนาะ สังเกตว่าเฮเลเนียเลือดเลือดจะไม่ค่อยเต็มเหมือนเมื่อวานนะครับ สำคัญนะครับเฮเลเนียห้ามตาย เลยนะครับ โอ้วันนี้ต้องมาฮิวบ่อยเลยเนาะเพราะว่าฮิวใช้ใช้ท่าฮิวแล้วฮิวไม่เต็มนะครับนี่นะท่าเนี้ย เห็นไหม ถ้าเป็นซีนะครับเอ้ยถ้าถ้าเป็น เอส เมื่อวานนะครับน่าจะเต็มมากกว่านี้เนาะ อืมซียังถือว่าไม่ work อยู่ดีนะครับเกี่ยวกับสูตรนี้นะ เห็นเรื่องเฮเลเนียแล้วผมรู้สึก หวาดเสียวเหลือเกินนะครับ โอ้ เลือดไม่เต็มสักทีนะครับ เห็นแล้วครับ เลือดเยอะมากนะครับทำให้ฮิวยังไงก็ไม่เต็มนะ เนื่องจากยูอีผมนี่กากากนะครับ
Cease to exist. Meet your end.
วันนี้เลยเติมเลือดบ่อยๆ
Cease to exist. Meet your end. Grim Reaper, arise!
โอเคนะครับ เดี๋ยวจบ turn หนึ่งเนาะพี่จะไปไวๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจจะมีตีรอบสองนะครับ เพราะว่าพี่อยาก test เอา S เข้ามาแทนซีกนะครับ อยากรู้เหมือนกันนะ ว่า damage มันต่างกันแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้ตอนนั้นคงไม่มีเฮเลเนียแล้วล่ะ ไม่มีไม่มีเฮเลเนียถึกอย่างนี้นะครับ แต่แต่มีอยู่นะครับ
Cease to
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับล้านหกนะครับรวมรวมเป็นสองล้านเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอตัด ไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะ โอเคครับอันนี้จะเป็นรอบสองนะครับ มาไปดูกันนะครับว่ารอบสองได้เท่าไหร่นะครับรอบนี้พี่จะ ตัดไปตอนท้ายเลยนะครับไปดูแต้มกันเลยดีกว่าเนาะมันก็จะเหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ใกล้จบแล้วนะครับกิจกรรมรอบสองนะอันนี้นะครับ แต้มที่ได้เป็นแต้มดิบนะครับประมาณสองล้านกว่าๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้ายนะครับใกล้จบแล้วล่ะ นะครับ
Cease to exist. Meet your
โอเคนะครับจะเห็นว่า S ช่วย boost damage ได้อย่างหนักเลยนะครับตัวนี้นะสองล้านสี่นะครับจากเมื่อกี้ล้านสี่นะครับต่างกันเป็นล้านเลยนะ S กับ C นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเหมือนกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูของกันตอนท้ายนะครับ ครับผมอันนี้จะเป็นหน้าตาทีมและของนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูทีละตัวเลยละกันนะอ่าตัวนี้นะครับจะมีความต่างกับเมื่อกี้หน่อยเนาะรอบหนึ่งและรอบสองนะครับรอบแรกนะครับพี่ใช้ซีกนะครับตัวนี้นะ โดยที่ซีกนะครับจะต้องมีจุดอ่อนอย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะครับจริงพูดถึงซีก S และเดลโลนนะครับสามตัวที่จะเป็นตัวโจมตีนะครับต้องต้องมีจุดอ่อนอย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะ รวมถึง S ด้วยนะครับ S พี่พี่เอามาใส่เลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะทำให้มีโอกาสตีเป้าที่เลือดน้อยที่สุดนะครับก็คือตัวของ Seven Knights ตัวเมื่อกี้เนาะนี่นะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะเริ่มที่ของตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับจูฟี่นะครับ ก็ใช้เร็วและจุดอ่อนนะครับจริงๆเร็วคีก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ต่อไปก็เป็นเลือดและโต้นะครับทุกอย่างตามนี้เลยนะครับ จูฟี่นะครับมีความสามารถเพิ่มจุดอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมนะครับทำให้อาชูร่า ไม่ต้องใช้นะครับตัวนี้เนาะเป็นอีกวิธีนะครับที่ดีนะครับที่ไม่ต้องใช้อาชูร่านะครับ แต่ว่าจะต้องมีเฮเลเนียนะครับตัวนี้ไม่ใช่นะดีพี่ยืมของน้องๆนะครับมาใช้นะครับมีเฮเลเนียเอาเวกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวดูด ดูด skill เนาะและ S นะครับดีกว่าซีกเป็นล้านเลยนะครับ damage เมื่อกี้พุ่งทะลุล้านนะครับ โดยที่ S นะครับมีความสามารถในการลดป้องกันนะและตัวนี้นะเพิ่มค่าความเสียหายนะครับ คีย์หลักที่จะต้องใช้ก็คือจุดอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหนึ่งชิ้นนะครับที่เหลือก็เอาเลือดมาก็พอนะครับ ต่อไปเดลโลนเหมือนกันนะครับมีจุดอ่อนหนึ่งชิ้นนะครับ จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะรวมกับจูฟี่จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับทำโต้ให้มากกว่าจูฟี่นะครับ พี่ใช้โต้ให้มากกว่าจูฟี่เพราะว่า จะได้จูฟี่จะได้ไม่ออก skill บ่อยนะครับทำให้เป็น skill โจมตีล้วนๆเลยจากการกดนะครับและยูอินะครับสุดท้ายนี้เอามากัดใบนะครับไม่มีอะไรนะครับตาม ตาม ตามปราสาทเนาะตามเดลโลนครับเดลโลนมีใบนะครับก็เอายูอิมากัดใบแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเนาะที่พี่เลือกเอาอาชูร่าออกนะครับเพราะว่ายูอิเป็นมีหน้าที่ฮิลอยู่แล้วนะไม่อยากทับกันนะครับก็เลยเลือกอาชูร่าออกนะครับเป็นยูอิแทนนะ เออ พูดไปงงไปนะครับโดยที่วันนี้นะครับมีจูซี่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเพิ่มโจมตีและเพิ่ม crit อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะมีผลพอสมควรนะเพราะว่าพี่ตี พวก World Boss นะครับ damage พุ่งขึ้นมาประมาณ ห้าถึงหก แสนเลยนะไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเท่าที่ดูหลายๆคนก็ damage พุ่งเหมือนกันนะครับ เข้าใจว่าสัตว์เลี้ยงมีผลค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ โอเคก็จบไปแล้วครับเกี่ยวกับการตีปราสาทในวันนี้นะครับถือว่าแต้มพอสมควรเลยทีเดียวนะเมื่อกี้สองล้านกว่าๆนะครับที่เห็นห้าล้านพอสองรอบนะ แต่ว่ารอบแรกล้านสี่นะครับแบบแต้มดิบนะและรอบสองนะครับสองล้านสี่แบบแต้มดิบนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับสูตรนี้เนาะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับที่กำลัง ชอบ ตีปราสาทอยู่นะครับและกำลังหาวิธีตีดีๆเนาะสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับในกรณีที่ใครไม่มีอาชูร่านะครับก็เอาถอดไปเถอะนะไม่ต้องใส่นะครับแต่ว่าทำให้จุดอ่อนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปและควรจะตีตอนกลางคืนนะครับไม่ควรจะตีหลัง reset นะให้ตีตอนช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนที่เลือดของเดลโลนหรือว่าของเซเว่นไนท์เนี่ยมันน้อยๆแล้วเท่านั้นเท่านั้นนะครับนี่คือ trick ของสูตรนี้นะครับครับผมงั้นก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปแปลซีรีส์เกมนะครับยังไงเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์มันก็จะ ลงแล้วล่ะนะหลังจากดองไว้นานนะครับทั้งเกมนี้โอนะครับและ Horizon Zero Dawn เนาะโอเคนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกัน ขอบคุณสำหรับที่ติดตามครับสวัสดีครับ